ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวหนังสือนะคะ สอนทำหมอนสม๊อคนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง คู่มือนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ลายก็จะมีตามหน้าปกเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านในกันนะคะว่า เขาจะมีเนื้อหาอะไรประมาณไหนนะคะ เผื่อใครต้องการนะคะ ในนี้ก็จะบอก วัสดุอุปกรณ์ในการทำแพทเทิร์นนะคะ วิธีการทำเป็นแบบไหนนะคะ เผื่อใครเอาไปต่อยอดเป็นธุรกิจทำเป็นอาชีพนะคะ อันนี้ก็จะสอนวิธีการเย็บนะคะว่า เราจะเย็บยังไงเริ่มทำยังไงนะคะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ เล่มละ สามร้อยห้าสิบ นะคะ รวมส่งก็จะมี ดี วี ดี มาให้ด้วยนะคะ อันนี้วิธีการเย็บก็สอนละเอียด อันนี้เป็นแพทเทิร์นหมอนสม๊อครูปหัวใจนะคะ ก็ทำได้หลายอัน เป็นมะลิดอกไม้ดอกหญ้าข้าวหลามตัดนะคะ สวยงามลายดอกมะลินะคะ อันนี้ลายใบเฟิร์นนะคะ ลายนี้ทำง่ายนะคะ ลายใบเฟิร์นสำหรับมือใหม่ อันนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์น ลายสอนดอกรักเร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น แบบสี่เหลี่ยม ก็จะมีแบบหัวใจแบบสี่เหลี่ยมนะคะ ใครสนใจ อันนี้ลายดอกไม้นะคะ ทางร้านทำประจำ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะสอนลายดอกไม้ แต่ว่าจะเป็นผ้าขาวม้า ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ อันนี้ลายดอกหญ้า แล้วแต่คนชอบ อันนี้ข้าวหลามตัด ลายคลื่น อันนี้ก็จะทำผ้าต่วน ดารา ก็จะมีการ สอนวิธี การเย็บ แบบละเอียดนะคะ ว่าเออเราต้องไปยังไงมายังไงถึงได้เป็นดอกดารานะคะ สอนสลับรวงข้าวนะคะ ลายต้นปาล์ม สวยทุกลายนะคะ แล้วแต่คนชอบ อันนี้ลายเม็ด ลูกกวาด ลายสอนสลับขัดนะคะ ลายเกล็ดปลา สอนทางเดียว แพทเทิร์นลายโบ ก็จะมีทั้งรูปหัวใจแล้วก็ สี่เหลี่ยม สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ มีวิธีการเย็บ ดอกกุหลาบ หมอนหัวใจ วิธีการจับจีบยังไง ต้องทำยังไง บางทีดูคลิปมันก็จะงงๆ แต่ถ้ามีหนังสือด้วย ดูคลิปไปด้วยก็จะทำให้เข้าใจมากขึ้น ก็สามร้อยห้าสิบบาท มีแผ่นซีดีด้วย ดี วี ดี ด้วย ก็ไม่แพงนะคะ รวมส่ง อีกอย่างเขาก็สอนละเอียดในหนังสือ ใครสนใจอยากสั่งก็สามารถสั่งที่เพจได้นะคะ ก็มีรายละเอียดประมาณนี้นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ หมอนสม๊อคนะคะ ก็ลายก็ตามนี้เลยนะคะ สีสันสวยงาม เผื่อใครเอาไปประยุกต์ใช้เป็นอาชีพ หรือช่วงนี้ว่างไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็ลองเอาไปศึกษาดูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ